สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะมาแนะนำนะคะเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะคะที่เราปลูกที่บ้านแล้วก็ได้ประสิทธิภาพแล้วมีประสิทธิผลที่ดีนะคะไอวี่ก็ซื้อประมาณ ครั้งนี้ก็ซื้อเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวไอวี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าไอวี่สั่งซื้อที่ไหนอะไรยังไงค่ะไปเลยจ้ะไปเลย
มาปลูกผักเลยก็ทำอันนี้ไม่เป็นอีก
อ้าวอันนี้เราก็จะมาแกะของพี่หมูอ่ะอ่ะแม่แกะเลย แม่แกะเลยจ้า เราซื้อมาจากพี่หมูอ้วน นะคะ นี่เราก็ซื้อมามีผักอะไรบ้างจ๊ะ เราซื้อมา สั่งวันเดียวนะคะอีกสองวันได้
เม็ด
นี่ก็ซื้อผักอะไรมามั่งเนี่ยเนี่ยเม็ดเขาก็ดีนี่เราก็ซื้อล็อตที่สองแล้วเนาะ
เม็ดเม็ดดีมาก ใช่ ขึ้นทุกเม็ด
ทุกเม็ดก็จะมี green oak ด้วย green oak red oak
นี่เขาบอกมาอย่างนี้ใช่ไหม
นี่นะคะ
เนี่ยอะไรนะเนี่ย
เขามีมาให้ว่าวิธีปลูกผักอะไรอย่างนี้นะอันนี้ไม่ต้องดูแล้วเพราะว่าเราทำให้ทำเป็นแล้วอ่ะ
เป็นแล้ว
แล้วก็เราจะมีนี่ที่เราซื้อมาก็ green oak นะคะ
คือยังยัง
ไดโนแคลไดโนแคล
คือมาอย่างละสอง
ไดโนแคล
ไดโนเคลที่ว่าเขาหมดนี่นี่ไง เอาเป็น
นี่ green oak เราก็ซื้อมาสองใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็อัน นี้
Red Oak สอง
red oak butterhead อันนี้ก็ green cos green cos เราก็ซื้อมาสองนะคะ
คราวก่อนไม่มี green cos คราวนี้มี green cos
อันนี้ เป็น mini cos นะคะ
เลยเลยคราวนี้เรามีเพิ่มมี mini cos
มีแบบเพิ่มมาเดี๋ยวเราจะทดลองปลูกกัน
มินิ เรามีมินิ
อันนี้ red oak
นี่ red oak เนี่ยเนี่ยใช่ไหม red oak
นี่ red oak ใช่ ใช่ red oak มีสองนี้
อืม
ก็ไม่แพงนะเขาก็ขายประมาณ
ยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาท
แต่มันปลูกยากนะดูแล
ปลูกยากนะคะ
<laughs> ดูแล
คือนานนะกว่าจะได้อ่ะ อืม เดี๋ยวไปดูคลิปปลูกแล้วกันเนาะวันนี้ก็มาเบาๆแค่รีวิวให้ดูว่าเอ้ยซื้อมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ YouTube เนาะช่องพี่หมูพี่หมูอะไรนะ
หมูอ้วนชวนทำเกษตร
หมูอ้วนชวนทำเกษตรนะจ๊ะใครอยากซื้อพันธุ์ผักแบบเรานะคะก็ ไปสั่งซื้อที่ช่องพี่หมูได้เลยจ้ะ แต่ถ้าอยากซื้อสลัดพร้อมน้ำก็ซื้อช่องนี้นะคะช่อง Ivy Ying-Sang เนี่ยค่ะ
อืม
วันนี้เราจะมารีวิวเมล็ดพันธุ์ผัก ผัก สลัดนะจ๊ะ เราซื้อจากช่องนี่นี่อ่านอ่าน พี่หมูอ้วนชวนทำเกษตรนะคะพี่หมูอ้วนของเรานั่นเองนะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วิดีโอทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้านึกถึงสลัดปลาที่พัทยานะคะ อย่าลืมนึกถึงร้านชมครัวยายอิงนะคะ เป็นร้านของเรา แล้วก็ปลูกผักสลัดออร์แกนิกเองนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย ไปเลยจ้า